สวัสดีครับ สวัสดีนานาที่มีใจรักในการตกปลาครับผม วันนี้มาออกหมายก็ครับ มากับสามหน้าครับนี่ มากับหน้าล่ามครับหน้าจอมม่านครับนี่ครับทั้งหลังครับ เดี๋ยวไปเบิ่งสภาพไม้นะครับผม นี่ครับสภาพไม้เขาครับ ไม้วังมูลครับไม้ธรรมชาติ ไม้แม่น้ำมูลบ้านเขาครับผม อันนี้ จอมม่านกับหน้าล่ามก็มาแตะเช้าแล้ว ได้ประกันคนละ2-3 โลแล้วครับ ผมมาเพิ่งลงเหยื่อได้ประมาณจัก ครึ่งชั่วโมงครับนี่ ก็ได้มาสองแต้มปลากระมังหน่อยกับกระมังใส่งามๆเอาเราลุ้นรถติดตามครับว่าวันนี้ผมสิมีแต้มงามๆให้ได้รับชมครับผมโอเคครับ แต้มแรกแต้มแรก ยึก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  นี่สายย้อนๆครับแต้มแรก อันนี้ครับกระมังใหญ่ครับ ใส่ฝ่ามือเลยครับนี่
ของนี้มาลงได้กระมังบักใหญ่เลย
เอามาไม้ธรรมชาติครับ มันหมานมันหมานมาเอาแล้วครับ มีใส่วะครับมีใส่วะนี่
พอประมาณ ตะเพียนหรือเปล่า
เอาครับมาแล้ว
โอ้มั่งไง
เอาใส่สวยใส่สวยใส่สวย แต่มันหมานของจอมมันครับ ได้การได้การเหยื่อพี่บอก เดี๋ยวครับจอมมันหมานอีกแล้วเอาดู ไงวะไงเสียงว่าไงไงไงวะเดี๋ยวลากแล้วลากแล้ว โอ้ตะโกกตะโกก โอ้ยตะเพียนวะนี่ โอ้ตะเพียนใส่สวยครับยกยกยก โอ้ย ไม่ ของแท้ของแท้
มาแล้วครับ ตัวปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ครับ ดูครับคอยดูครับ คอยดูนะครับ
คันหนูเหมือนกันคันนั้นนะ
คอยดูนะครับ
อ๋อไปพาดสายกัน
จะเป็นอะไร มาแล้วมาแล้ว อยู่ไม่อยู่
เริ่มตักกันได้เริ่มตักกัน
อยู่ไม่อยู่ อยู่ไม่อยู่มาทางนี้มาทางนี้ อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่อยู่
อย่าบอกว่าขางไร่เด้อ
ไอ้ สวิงสวิง
โอ้ไปแล้ว
หลุด
จะดูอีนี่
โอ้ยหลุดไปแล้วครับ <laughs> ชะดู ชะดูชะดู
เอาเทียวะเอา เอา ปล่อยพี่น้ำหนักไปเลยนะขึ้นหนึ่ง
เอาละครับเอาละครับ มาละครับ ใหญ่บ่ใหญ่ก็ถ้าเบิ่งเอา ก็แต่ดูเอาเด้อ ใหญ่บ่ โอ้ใส่งามๆครับใส่งามๆใส่งามๆครับ
โอ้แรงดีเถอะ กำลังส่ง
ตัวก็บ่ใหญ่ไปไหน แต่ว่าแรงดี
4 นิ้ว
น้องๆฝ่ามือครับ โอเคครับ
จอมมารสายคิว ว่าแต่ปลาใหญ่นั่งเสยว้าว
โอ้ย ตัวยังใหญ่
ใหญ่ใหญ่ก็กอดเหยื่อหน่อยเดียว้
โอ
โอ้
ทำไมมันดึงหนืดหนืด
รอให้กันทายตัวนี้
นี่แหละอวดเขา